สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะพรก็อยากจะมาคุยเรื่องการให้ค่ะ จริงๆแล้วการให้มันก็อยู่รอบข้างเราแล้วก็รอบตัวเรามากๆเลยเนาะแต่ว่าพอเรานึกถึงการให้ปุ๊บพรเชื่อว่าก็นึกถึงอะไรที่มันเป็นวัตถุ แล้วเราก็ให้สิ่งที่เป็นวัตถุนั้นๆ อะไรก็ตามที่เป็นวัตถุกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะพรรู้สึกว่าการให้อะค่ะมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่านั้นมากๆๆๆๆๆทีนี้ก็เลยแบบอยากจะมาคุยกันนะคะสำหรับแบบอ่ะก็เป็นช่วงแบบปีใหม่ด้วยแล้วก็จริงๆแล้วมันการให้มันก็เป็นช่วงไหนก็ได้ที่แบบเฮ้ยเราอยากจะพร้อมอยากจะให้ ก็สามารถให้ได้นะคะ ซึ่งโอเควันนี้ก็เลยจะมาแจกแจงนะคะว่าในความมุมมองของพรนะคะว่าแบบพรมีมุมมองต่อการให้แบบมันมีอะไรบ้างแล้วแบบเราจะปรับใช้ยังไงเพื่อแบบว่าเออทุกคนฟังไปก็อาจจะได้ประโยชน์หรือว่าแบบเอาไปประยุกต์ใช้หรือเอาไปแบบไปปรับใช้ได้นะคะ การให้อย่างแรกที่อยากจะมาแชร์กันนะคะ นั่นก็คือการให้วัตถุนะคะ จริงๆแล้วการให้วัตถุมันก็แบบเยอะมากเนาะแล้วก็การให้ของเรามันก็จะมีได้หลายโอกาสนะคะ เช่นวันเกิด วันปีใหม่ วันคริสต์มาส วันเอ่อวันสงกรานต์ วันอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยวันที่แบบมันเป็นงานเทศกาลมันคือแบบสิ่งที่เราแบบเฮ้ยอยากจะหาอะไรพิเศษพิเศษให้ใครสักคนนึงที่เรารักหรือว่าผูกพันด้วยนะคะดังนั้นการให้ที่เป็นวัตถุมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันอยู่ในความคิดของเราแล้วมันก็เป็นสิ่งที่พบเห็นกันได้บ่อยครั้งแล้วก็เป็นสิ่งที่ เรารู้สึกคุ้นชินกับมันนะคะดังนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เป็นการให้ปุ๊บมันจะต้องแบบให้เป็นสิ่งของ พอรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันจริงๆมันก็แล้วแต่คนอีกอะเนาะว่าแบบคนที่เราจะนำของไปให้ก็คือผู้รับของขวัญนะคะเขาอยากจะได้แบบของขวัญแบบไหนแต่ว่าสำหรับพรน่ะพรรู้สึกว่า บางทีอะการให้ของขวัญนะคะ อ่าอาจจะไม่ต้องแบบเป็นของที่แบบเฮ้ยเราไปซื้อมาเลยก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่ความสะดวกเนาะแต่ว่าพรอยากจะแบบแจกแจงให้ฟังเนาะว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำให้จากใจอะไรก็ตามที่เรามองว่าเขาอะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้แล้วก็อะไรก็ตามที่แบบเฮ้ยสมมุติว่าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งใช่ป่ะคะ แน่นอนว่าคนที่เราจะให้ของขวัญหรือว่าให้ของอะไรพิเศษสักอย่างเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อเราถูกป่ะคะทีเนี้ยพรก็เชื่อว่าเวลาที่เราได้อ่าคบหากันหรือว่าได้พูดคุยกันอะมันก็น่าจะมีบทสนทนาอะไรก็ตามที่แบบเวลาคุยกันแล้วเราเฮ้ยแบบได้ยินว่าเขาอะอยากได้อันนี้หรือว่าเฮ้ยเขาสนใจเรื่องนี้จริงๆแล้วการให้อะไรที่มันประทับใจอะค่ะมันคือให้สิ่งที่ถูกใจกับผู้รับถูกปะฉะนั้นอะพรก็เลยมองว่าบางทีอะของที่เราจะนำไปให้อะมันก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นของที่แบบเฮ้ยเราต้องควักเงินซื้อแบบเป็นจำนวนมากๆก็ได้แต่แน่นอนว่าความพอใจของแต่ละคนหรือว่าความถูกใจของแต่ละสิ่งมันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้พอก็เลยแบบอยากแจกแจงให้ฟังว่าบางทีอะเราไม่จำเป็นจะต้องแบบหาของที่มันแบบเฮ้ยเลอค่าสูงค่าก็ได้แต่ว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้เขาน่าสนใจ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจะจับความสนใจเขาได้ เราต้องมีการใส่ใจและให้ความสำคัญกับคนที่เรากำลังจะให้ของขวัญถูกปะ ดังนั้นถ้าเราใส่ใจพอเราถึงจะแบบรู้ว่าเขาชอบอะไร หรือไม่ชอบอะไร เพื่อที่จะให้ของขวัญหรือว่าสิ่งที่เป็นของพิเศษให้เขาได้อย่างแฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายนะคะ โอเค อย่างที่สองนะคะ การให้ด้วยการกระทำค่ะ ทีนี้พอรู้สึกว่า โอเค อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบดูอาจจะใกล้ตัวยิ่งกว่าแบบวัตถุด้วยซ้ำมั้ง เพราะว่าการกระทำมันก็มีได้หลายรูปแบบถูกปะ การกระทำก็คือแบบการปฏิบัติการลงมือทำอะไรสักอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วการแบบมอบของขวัญหรืออะไรให้ใครอ่ะ มันก็ถือว่าเป็นวัตถุที่มาอยู่ในรูปแบบของการกระทำเหมือนกัน การยกวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งให้ใครสักคนหนึ่ง หรือว่าการยกของขวัญให้กับใครสักคนหนึ่ง มันก็คือแบบเป็นหนึ่งในการกระทำเหมือนกัน แต่ว่าการกระทำในที่นี้ค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือการที่แบบ เฮ้ย ชีวิตประจำวันเราแบบ เราให้เขายังไง เอ่อ เช่นปฏิบัติต่อเขายังไง สมมติว่าเรามีเพื่อนสักคน เพื่อนเราเป็นคนที่แบบกินข้าวช้ามาก อะไรแบบเนี้ย เราก็แบบ เฮ้ยแก เดี๋ยวฉันซื้อน้ำให้แกเลย แกจะได้แบบไปนั่งกินข้าวเลย อันนี้ก็คือแบบเป็นการให้ที่แบบเป็นการอาสาที่จะให้นะคะ แต่ว่าเพื่อนก็อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วย การกระทำในที่เนี้ย การที่อยากจะให้ผ่านการกระทำมันก็คือการกระทำที่เราแบบ เฮ้ย เรามีความเต็มใจ เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากทำอันนี้ เราก็เลยทำให้อะค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่แบบ เฮ้ย มันมาจากการกระทำเลยอะ คือพรเชื่อว่าถ้าเราให้จากแบบความบริสุทธิ์ใจที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเต็มใจอยากจะทำอันนี้ให้ พรเชื่อว่าคนที่เขารับหรือว่าคนที่เขาถูกเราปฏิบัติแบบนั้นด้วย เขาต้องรู้สึกแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าแบบเราอะรู้สึกไงกับเขา หรือว่าเราใส่ใจกับเขามากมาย หรือว่ามากน้อยแค่ไหน ทีนี้แน่นอนว่าการทำแบบนี้ค่ะ มันก็ต้องเกิดจากความที่แบบสบายใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะ พรเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการให้การกระทำที่แบบบริสุทธิ์ใจ เต็มใจ แล้วก็มีความที่แบบยินดีที่จะแบบแบ่งปันจริงๆให้กับใครสักคนนะคะ พรก็เชื่อว่าการให้อันนั้น การปฏิบัติอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะไม่ก่อให้เกิดความรู้สึกอึดอัดระหว่างกันนะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือคำพูดค่ะ อย่างที่พรได้แบ่งปันไปในหลายๆวิดีโอนะคะว่าคำพูดของเรามีความสำคัญกับชีวิตของเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ อ่า อย่างที่บอกไปเนาะว่าการให้ในที่เนี้ยก็ให้คำพูดได้ค่ะ คำพูดในที่นี้คืออะไร จริงๆแล้วอะข้อหนึ่งกับข้อสองมันจะค่อนข้างแบบ อ่า มีความสอดคล้องกันนะคะ ทีเนี้ยการให้ผ่านการกระทำในบางสิ่งบางอย่างอะ มันก็ต้องใช้เงินเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนในการซื้อของ หรือว่าการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับใครคนนึงถูกปะ ทีเนี้ย แต่ว่าคำพูดของเราอะ จริงๆแล้วอะคำพูดของเราอะมันไม่ต้องใช้เงินด้วยซ้ำนะคะ ถูกปะ แล้วพรเชื่อว่าในความ ในชีวิตของเราอะค่ะ หลายๆคนเขาก็ต้องการสิ่งที่เรียกว่ากำลังใจ ทีเนี้ยกำลังใจก็มาจากได้ในหลายรูปแบบนะคะ อย่างแบบว่าเฮ้ยเราจะให้ของขวัญแทนกำลังใจ หรือว่าอยากจะแบบเปิดประตูรถให้ ปิดประตูรถให้ หรือแบบช่วยหิ้วของถือของ อันนี้ก็เป็นการให้ผ่านการกระทำเนาะ ทีนี้เอ่อการใช้คำพูดอะค่ะ จริงๆเราเราแทบไม่ต้องลงแรงเลยด้วยซ้ำ จริงๆเราก็จะเห็นเนาะว่าตื่นมาสมมุติเราเจอใครสักคนหรือว่าเราจะสั่ง delivery อะไรก็ตามอะเราก็ต้องใช้คำพูดแหละอะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้คำพูดแบบผ่านคำพูดอย่างเดียวการแบบพูดหรือแบบโทรหาไรเดอร์หรืออะไรก็ตามแต่บางทีแบบการที่เราพิมพ์ไปมันก็คือการแบบใช้คำพูดทางอ้อมแล้วถูกเปล่าทีเนี้ยการที่เรามีทักษะในการพูดอะค่ะแล้วเรามีศักยภาพในการพูดเนี่ยแล้วการให้ผ่านคำพูดอะพอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันว้าวมากเลยนะ คือจริงๆอะเราแทบไม่ต้องลงแรงอะไรเลยอะ เพราะว่า ถ้าพูดถึงการพูดตามปกติตามทั่วๆไปอะ เราก็ ใช้ปากในการสื่อสารอยู่แล้วถูกเปล่าคะ ทีเนี้ยการแบบใช้คำพูดดีๆในการแบ่งปันสิ่งที่สร้างสรรค์ให้กับคนอื่นน่ะ พรว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องลงแรงอะไรมากมายเลย ขอแค่แบบเฮ้ยเรามีน้ำใจอยากจะแบบพูดอะไรสักอย่างหนึ่งให้แบบเฮ้ยให้มีคุณค่าต่อใครสักคนหนึ่งหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับใครสักคนอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นของขวัญที่แบบมันว้าวมากเลยนะ ถูกเปล่าเพราะเอาแบบในชีวิตประจำวันของเราอย่างที่เราเห็นเนาะไม่ว่าจะแบบในหนังหรือชีวิตจริงก็ตามนะคะ พรว่าในสังคมเราก็จะมีคนหลายรูปแบบ ซึ่งอย่างพรเองเวลาที่ พรแบบโมโหใช่เปล่าแบบอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวอย่างเงี้ยแล้วแน่นอนเราก็รู้สึกว่าแบบคำพูดที่เราจะพูดออกมามันต้องเป็นอะไรที่มันแบบ มันก็ต้องไม่เพราะหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าฟังอยู่แล้วถูกเปล่าคะแต่ว่า ใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่เขาหยิบยื่นคำพูดดีๆให้เราอะพรรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันว้าวนะ เพราะว่า ยิ่งถ้าเกิดว่าใครคนหนึ่งที่เขามาพูดกับเราอะเขาพูดด้วยความจริงใจ เราก็จะสัมผัสได้ว่าเขาอะเฮ้ยจริงใจกับเราเขาตั้งใจจะพูดเพื่อแบบเพื่อหนุนใจเราเพื่อแบบหนุนนำเราหรือว่าแบบให้กำลังใจคือถึงแม้ในหลายๆครั้งอะค่ะหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ การให้อะไรสักอย่างหนึ่งกับใครสักคนเฮ้ยฉันต้องแบบฉันต้องมีเงินไปซื้ออันนั้นฉันต้องทำอันนี้เพื่อให้ได้อันนั้นแล้วเอามาให้เขาคือบางทีอะ คำพูดอะค่ะ แล้วก็เป็นคำพูดที่ดีและสร้างสรรค์ด้วยนะ คำพูดสร้างสรรค์ที่ดีก็ได้ ทีเนี้ยถ้ามันเป็นคำพูดแนวๆเนี้ย พรว่ามัน เป็นการเสริมกำลังใจที่แบบ มันจะว้าวมาก ถ้ามันเป็นคำพูดที่ดี แล้วก็เป็นคำพูดที่หนุนนำใจจริงๆอะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะ จริงๆสิ่งนี้มันแทบไม่ต้องลงแรงเลยด้วยซ้ำค่ะ แค่เราแบบตั้งใจมีจิตใจที่อยากจะแบบ อยากจะแบ่งปันคำพูดดีๆ หรืออะไรที่เป็นกำลังใจอะ พรเชื่อว่าคนที่เขารับฟังเราหรือคนที่เราคุยด้วยอะ เขาต้องรู้สึกได้อยู่แล้วอะว่าแบบ เฮ้ยอันเนี้ยเราตั้งใจจะพูดให้เขาแบบ ให้เขาฟังแล้วก็เพื่อแบบ อะ หรือไม่ยังไงอะ เขาก็ต้องแบบสัมผัสได้แม้ว่ากระทั่งเด็กน้อยนึกออกปะ สมมุติว่าแบบเป็นเด็กน้อยคนนึงใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย อะ เราก็เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็แบบไปตะโกนใส่เด็กน้อยสักคนนึงอะ หรือเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่แบบเข้าไป อืม อุ้มไหมคะ อุ้มไหมคะ อย่างเงี้ย อะ คือน้ำเสียงอาจจะไม่ได้อย่างเมื่อกี้ แต่หมายถึงว่า คือเจตนาที่มันสื่อผ่านออกไปอะค่ะ แม้กระทั่งเด็กน้อยอะ เขาก็รู้ว่าแบบอันไหนที่แบบ เฮ้ย อันนี้เป็นมิตรหรือเปล่า หรือแบบ เฮ้ย เธอกำลังจะมา อะไรฉัน คือกระทั่งเด็กน้อยอะค่ะ เขาก็ยังแยกออกว่าเจตนาไหนที่มาจากคำพูดไหน หรือว่าท่าทางแบบไหนที่ มันจะเป็นมิตรต่อเขาอะค่ะ ทีเนี้ยอย่างขนาดเด็กน้อยอะยังรู้เลย พรก็เลยเชื่อว่าต่อให้เป็นผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีความบกพร่องทางสมองก็ตามอะ พรก็เชื่อว่าเขาอะสามารถแบบสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกอะว่าคำพูดที่เรากำลังจะสื่อเขาอะค่ะ เป็นคำพูดที่หนุนนำใจหรือว่าเป็นคำพูดที่แบบเป็นมิตรต่อกันหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ผ่านวัตถุ การให้ผ่านการกระทำ หรือว่าการให้ผ่านคำพูดนะคะ ในสามสิ่งนี้มันก็จะมีจุดร่วมอยู่อย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือหัวใจที่อยากแบ่งปัน มีเท่านี้เลยค่ะ หัวใจที่อยากแบ่งปัน ความรู้สึกที่เราอยากจะให้ใครคนใดคนหนึ่ง ด้วยความเต็มใจและด้วยความแบบจริงใจ นั่นคือแบบ ข้อความสำคัญก็คือนั่นคือใจความสำคัญสำหรับการให้ค่ะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เจตนาของเราอะค่ะ มีความแบบเฮ้ยอยากจะให้ อยากจะแบบให้ด้วยความเต็มใจอะ อันเนี้ยมันก็ถือว่าการให้ที่ให้ไปเนี่ยมันสมบูรณ์ในความรู้สึกของพรแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่เราได้ให้ใครด้วยความรู้สึกเต็มใจอยากจะให้ เนี่ยแหละค่ะ การให้คือความรักค่ะ เมื่อแบบมีการให้ที่เต็มใจ ความรักก็เกิดขึ้นแล้ว พรเชื่อว่าในชีวิตของเรา เวลาเราจะเดินไปที่ไหน เราก็ต้องการการรับ ถูกปะ และในเมื่อเราต้องการการรับ พรก็เชื่อว่าในขณะเดียวกันเราก็สามารถเป็นผู้ให้ได้ ฉะนั้นก็หวังว่าความรักที่ทุกคนได้สัมผัสนะคะ ไม่ว่าจาก อย่างไรก็ตาม หรือว่าเป็นคนที่กำลังหัดให้อยู่นะคะ พรก็หวังว่าทุกคนจะสามารถเรียนรู้การให้ไปได้เรื่อยๆนะคะ พรก็เชื่อว่าแบบทุกคนก็แบบไม่ได้เกิดมาแล้วแบบเก่งเลยเป็นเลยอะแต่ว่าถ้าเมื่อใดที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองเริ่มให้หรือว่าเราจะอยากจะเริ่มแบ่งปัน พรก็เชื่อว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นสร้างสรรค์ที่ดีแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่นำเวลามาแบ่งปันกันไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย